มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สามสิบห้า ครับเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ หก กันยายนที่ผ่านมาจากสนามมวยเวทีลุมพินี และคู่ที่แฟนๆมวยชาวไทยให้ความสนใจกันมากที่สุดนะครับมวยไทยในพิกัดรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ครับคู่รองในรายการชาโดสิงห์มาวินนักชกดาวรุ่งอาวุธหนักครับโคจรมาเจอกับบัมปาล่าคูยาเต้นักชกฝรั่งเศสเชื้อสายมาลี เกมการชกในยกแรกครับชาโดเป็นฝ่ายเดินไล่เบียดครับแม้ว่าชาโดในไฟนี้จะเล็กกว่าทางด้านของคูยาเต้พอสมควรครับพยายามจะเดินบทครับเจาะเข้าไปทำเกมทว่าคู่ต่อสู้ไวเหลือเกินครับคล่องมากๆครับเกมการชกในยกแรกจบลงด้วยสถานการณ์ที่ดูแล้วค่อนข้างจะอึดอัดของชาโดยกที่สองชาโดพยายามเดินไวขึ้นครับเน้นไปที่การสาดแข้งขวายาวๆครับพยายามจะสาดขวาไล่อัดก่อนจะมีหนึ่งจังหวะครับที่ชาโดเตะหลุดครับแต่ทว่าไม่ได้เตะหลุดเปล่ากลับใช้สถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ครับด้วยการหมุนตัวใช้ท่าต่อเนื่องครับนั่นคือแขนซ้ายครับฟาดไปที่บริเวณใบหน้าของคูยาเต้ ดอกนี้ดอกเดียวครับเล่นเอาคูยาเต้หล่นลงไปนั่งแพ้น็อกในยกที่สองนี่เองครับด้วยเวลาหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีซึ่งท่าไม้ตายท่านี้ครับถ้าเป็นฝรั่งจะเรียกว่าท่า spinning back fist นั่นคือการหมุนตัวแล้วใช้บริเวณท่อนแขนฟาดไปที่บริเวณเป้าหมายนะครับจะคล้ายๆกับศอกกลับหรือหิรันม้วนแผ่นดินครับแต่ศอกกลับเนี่ยใช้คมศอกฟาดนะครับคือหักศอกแล้วก็ใช้คมศอกฟาดไปที่เป้าหมายครับแต่ลูกนี้ท่านี้ครับจะเป็นการใช้บริเวณท่อนแขนครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับลูกนี้ระยะการทำลายล้างก็จะมากกว่าศอกกลับหรือหิรันม้วนแผ่นดินครับและลูกนี้ครับถ้าเป็นแม่ไม้มวยไทยจะถูกเรียกว่าขว้างจักรนารายณ์ ผลของการใช้ท่ายากท่านี้ครับทำให้บอสชาตรีครับควักโบนัสครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทมอบให้กับทางด้านของชาโดเล่นเอาชาโดและคุณแม่ครับซึ่งได้ขึ้นมาแสดงความยินดีกับชาโดบนเวทีครับดีใจทั้งแม่ทั้งลูกครับเพราะหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทถือเป็นเงินก้อนโตสำหรับครอบครัวนี้เลยทีเดียว ระหว่างการให้สัมภาษณ์ครับทางด้านของชาโดได้ เผยประโยคเด็ดประโยคหนึ่งครับซึ่งถือว่าสะเทือนไปทั้งโลกโซเชียลเลยทีเดียวโดยทางชาโดเผยว่าผมเองไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแต่ผมถูกเลี้ยงดูมาจากคนที่แข็งแกร่งกว่าและนั่นมันทำให้ผมยอมแพ้ไม่ได้นี่เป็นถ้อยคำที่ลึกซึ้งและกินใจแฟนๆในโลกโซเชียลเอามากๆครับหลายๆคนประทับใจโดยเผยความรู้สึกผ่านตัวอักษรในโลกโซเชียลว่าน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวสำหรับถ้อยคำนี้ หลังเกมครับทางชาโดได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในจังหวะเอาชนะน็อกด้วย spinning back fist ครับเป็นจังหวะที่เจ้าตัววางแผนมาอยู่แล้ว เมื่อถูกถามว่าได้แรงบันดาลใจท่านี้มาจากใครครับเจ้าตัวก็เผยว่าได้มาจากวันฉลองศิษย์ซอน้องหรือวันฉลอง พี เค แสนชัย muaythai ยิม และก็ล่าสุดมันมาเลยนะครับนั่นคือกิ่งซางเล็ก ก็รอดูรอติดตามครับว่าไฟท์ในอนาคตที่ชาโดครับจะขึ้นชิงแชมป์โลกจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็อย่าลืมพลาดติดตามกันนะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับแลมโบ้เล็กชออจลบุญครับเจอกับนักชกชาวรัสเซียดิมิสทีคอปตุน คู่นี้ครับเริ่มต้นในยกแรกครับคอปตุนอาศัยความยาวใหญ่ครับเดินบุกกดดันก่อนเลยในขณะที่ชาโดครับพยายามจะหาจังหวะโต้ด้วยแข้งขวาครับยกที่สองครับแข้งขวาของแลมโบ้เริ่มทำงานได้มากยิ่งขึ้นครับเตะเข้าเป้าได้บ่อยขึ้นก่อนที่กลางยกครับแลมโบ้เล็กจะตัดสินใจเดินบ้างและก็ได้จังหวะยิงหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้ายเล่นเอาคอปตุนครับหงายท้องแพ้น็อกไปในยกที่สองนี่เองครับด้วยเวลาสองนาทีหนึ่งวินาทีและแน่นอนครับชัยชนะในครั้งนี้ของแลมโบ้และครับมีแฟนๆมวยจำนวนไม่น้อยครับชื่นชมครับช็อตน็อกถือว่าเป็นจังหวะที่แม่นยำและเด็ดขาดเอามากๆครับคือต่อยเข้าทั้งหมัดแรกครับนั่นคือหมัดขวาและหมัดปิดฉากก็คือฮุกซ้าย แต่กระนั้นครับก็มีจำนวนไม่น้อยครับยังมีดราม่าเพราะในช่วงที่ทางด้านของแลมโบ้เลยครับต่อยคอปตุนหล่นลงไปนอนหงายท้องปังงางครับคอปตุนได้ไป โชว์ action ครับโดยการกวักมือให้คอปตุนลุกขึ้นมาสู้ซึ่งแน่นอนครับแฟนๆในโลกโซเชียลบางส่วนเห็นว่าเป็นการท้าทายและไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้มองไปถึงว่าด้วยช็อตนี้ด้วยจังหวะนี้ครับทำให้แลมโบ้เล็กไม่ได้โบนัสแต่บางส่วนครับก็บอกว่าให้เป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้จังหวะนั้นครับเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของ action เป็นเรื่องของจิตวิทยาครับและก็เป็นรสชาติของการแข่งขันครับซึ่งการชกมวยมันไม่เหมือนรำไทยนะมันก็จะต้องมี action ต่างๆนานาเหล่านี้ถ้าไม่ได้ดูกันเป็นการหยาบคายกันจนเกินไปนักก็ถือว่าเป็นสีสันของเกมการแข่งขัน จากนั้นครับทางด้านของแลมโบ้เล็กครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวครับโดยมองว่าช็อตน็อกครับเจ้าตัวศึกษามาเป็นอย่างดีครับแลมโบ้เล็กศึกษามาเป็นอย่างดีคอปตุนดูเหมือนว่าเป็นนักชกที่ออกอาวุธแล้วหลวมครับมีช่องว่างให้โดนสวนนะครับและจังหวะที่น็อกครับก็เป็นจังหวะที่แหมคอปตุนเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลวมนะทางด้านแลมโบ้เล็กก็เลยสวนเอาชนิดที่เรียกว่าน็อกหงายท้องไปเลยทีเดียว ส่วนเรื่องโบนัสครับแลมโบ้เล็กก็ยอมรับครับว่าเสียดายครับและระหว่างที่เราสัมภาษณ์แลมโบ้เล็กอยู่นั้นก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเสียดายอยู่เลยนะครับ อนาคตครับก็คงจะตั้งเป้าไว้ว่าจะชิงแชมป์แต่อย่างน้อยๆครับเจ้าของแชมป์คนปัจจุบันมันคือนาบิลอานันต์ครับไฟชิงแชมป์ครับคงต้องใช้ระยะเวลายาวนานไม่น้อยกว่า สองสาม ไฟเป็นอย่างน้อยครับ ส่วนคู่นำรายการครับเป็นการชิงแชมป์โลก muaythai หญิงในรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์สเตลล่าเฮเมดเบอร์เกอร์ยกแรกครับกดทางด้านของแจ็คกี้บุนตันครับอดีตแชมป์คนเดิมนะครับหล่นนับแปด สองผลครับ แม้ว่าท้ายๆครับแจ็คกี้บุนตันจะพยายามเร่งเครื่องสุดชีวิตแต่ก็ไล่ไม่ทันครับครบห้ายกครับสเตลล่าครับชนะคะแนนคว้าแชมป์โลกวัน muaythai รุ่นสตรอเวทไปครองทันที เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นเฟเธอร์เวทครับไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับอักบาอับดุลไลเอฟครับยังโหดไม่มีเปลี่ยนครับไล่ทุบทางด้านของอิบบากิมดาวูเอฟครับแพ้น็อกในยกที่สามด้วยเวลาสามนาทีสี่สิบเก้าวินาที เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นไลท์เวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ครับไทลูโทโร่ครับใช้ท่า rear naked choke ครับเอาชนะ submission อเดลีในยกที่สองด้วยเวลาสี่นาทีสิบสี่วินาที muaythai ในรุ่นฟลายเวทไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับโยฮันโจโจกาซาลีครับไล่ถล่มทางด้านของซากาเลียเอลจามารีแพ้น็อกในยกแรกด้วยเวลาสองนาทีสิบวินาที เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นอะตอมเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์หญิงนะครับนาตาลีซาเซโดใช้ท่า armbar ครับเอาชนะมาลาเลนาอารากอนในยกแรกด้วยเวลาสองนาทีสี่สิบสองวินาที และคู่แรกในรายการครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับนิวอิวาตะสองยกเป็นรองครับก่อนจะเร่งเครื่องเอาชนะน็อกจอมพลิกแพลงอย่างจอร์แดนเอสตูบินานในยกที่สามด้วยเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาที และนี่ครับก็คือทั้งหมดในเช้าวันเสาร์ที่หกกันยายนที่ผ่านมาในศึก ONE Fight Night ครั้งที่สามสิบห้า รายการนี้ครับมีคู่ไหนครับชกได้ดุเดือดถูกใจหรือมีใครโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจน่าพูดถึงกันบ้างแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับและที่สำคัญถ้าชอบในคอนเทนต์ของเราอย่าลืมพวกเรานะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดสวัสดีครับ